สวัสดีครับท่านผู้ชม เครื่องบินรบยุคที่ 5 สุดยอดปรารถนาของหลายๆชาติแบบ F-35 ดูเหมือนว่าหลักเกณฑ์ที่สหรัฐอเมริกาจะยอมขายเครื่องบินรบเทคโนโลยีสูงแบบดังกล่าวให้ ไม่เพียงแต่จะต้องมีงบประมาณ มีความพร้อมด้านการซ่อมบำรุงทางภาคพื้นดินเท่านั้น แต่ต้องเป็นชาติที่ไม่สุ่มเสี่ยงที่จะทำให้เทคโนโลยีเหล่านี้รั่วไหลด้วย อย่าบ้านเรานั้นครับ แม้เป็นประเทศที่ไม่ได้ร่ำรวย แต่ก็ถือเป็นชาติที่เป็นพันธมิตรกับสหรัฐอเมริกาอย่างยาวนาน จนมาพักหลังๆ ช่วงที่มีการรัฐประหารไทยจัดซื้ออาวุธจากจีนมากขึ้น ทั้งรถถัง และขีปนาวุธป้องกันภัยทางอากาศ รวมถึงการใช้เทคโนโลยีโครงข่ายการสื่อสารจากจีน อีกทั้งการนำเอาอาวุธจากชาติยุโรปไปซ้อมรบร่วมกับจีน อย่างกรณีการนำเอาเครื่องบินรบแบบกิฟเฟนไปซ้อมรบฟอลคอนสไตร์ โดยหลายท่านมองครับว่าจีนเขาจะล้วงความลับดังกล่าวได้อย่างไร แอดมินเรียนตรงนี้ครับว่า การนำเอาเครื่องบินแบบ AWACS แจ้งเตือนภัยทางอากาศของจีนแบบ KJ 500 เครื่องบินลาดตระเวนสงครามอิเล็กทรอนิกส์แบบ Y9LG มาทำการซ้อมรบนั้นจริงอยู่ครับว่าเขาไม่ได้งัดแงะเครื่องบินรบของเรา แต่เขาสามารถเอามาทดสอบกับเครื่องบินรบแบบจิฟเฟน CD เครื่องบินแจ้งเตือนภัยทางอากาศซาบ 340B และระบบป้องกันภัยทางอากาศภาคพื้นดินแบบซาบ RBS 70 ที่ไทยส่งไปซ้อมรบร่วมได้ โดยเฉพาะเครื่องบินลาดตระเวนสงครามอิเล็กทรอนิกส์แบบ Y9LG นั้น เป็นระบบ jamming รบกวนสัญญาณจากระยะไกลรุ่นใหม่ของกองกำลัง PLA ที่เพิ่งประจำการได้แค่ 2 ปีเท่านั้น ดังนั้น จึงมีความกังวลครับว่าการซ้อมรบแบบดังกล่าว จะทำให้จีนสามารถประเมินกำลังรบของอาวุธดังกล่าวได้ นอกจากนี้ครับกองกำลัง PLA ยังส่งเครื่องบินขับไล่แบบ J-14AS เครื่องบิน J-11B BS เครื่องบิน JH-7A A2 มาร่วมการซ้อมรบ นั่นก็ทำให้พวกเขาสามารถทดสอบระบบเรดาร์อาวุธ และเรดาร์ตรวจจับของพวกเขา รวมถึงระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ได้เช่นกัน ดังจะเห็นได้จาก การติดตั้งลูกฝึกของอาวุธปล่อยนำวิถีอากาศสู่อากาศพิสัยใกล้แบบ PL8 และ PL10 และอาวุธปล่อยนำวิถีอากาศสู่อากาศพิสัยกลาง PL12 ซึ่งบางท่านอาจบอกครับว่า นั่นก็เป็นเรื่องของกองทัพอากาศ กองทัพอากาศมีอิสระในการใช้งาน แต่อย่าลืมครับว่าการ balance ความสัมพันธ์ในอดีต สอนอะไรเราได้บ้างในช่วงของสงครามโลกครั้งที่2และไม่แน่ว่าไทยอาจจำเป็นต้องพึ่งพาชาติตะวันตกอีกครั้ง และถึงไทยจะมีลิงก์ TH เป็นของตนเอง แต่ลิงก์แบบดังกล่าว สามารถใช้ติดต่อสื่อสารกับเพื่อนบ้านได้หรือไม่ ขณะสวีเดน ประเทศต้นทางของเทคโนโลยีดังกล่าว ยังต้องเปลี่ยนกิฟเฟนของพวกเขา มาติดตั้งลิงก์ 16 เพื่อให้สามารถทำภารกิจป้องกันร่วมกับชาตินาโต้ได้ ซึ่งจากที่กล่าวมา นั่นทำให้การตัดสินใจขายเครื่อง F-35 ให้ไทย อาจได้รับผลกระทบจากเหตุผลดังกล่าว โดยล่าสุดครับ ตุรกีหรือตุรเกีย ชาติสมาชิก NATO อีกชาติที่มีนโยบายต่อประเทศหันเข้าหาทั้งสองฝั่ง พวกเขามีความต้องการเครื่องบินรบแบบ F-35 ถึง 100 ลำ ซึ่งแม้ว่าตุรกีจะเป็นชาติผู้ผลิตอะไหล่ F-35 หลายร้อยชิ้น พวกเขากลับถูกแบนการสั่งซื้อเครื่องบินรบแบบ F-35 ดังกล่าว เนื่องจากตุรกีซื้อระบบป้องกันภัยทางอากาศแบบ S-400 ซึ่งผิดกฎหมายการขายอาวุธของสหรัฐอเมริกา ตามมาตรการ CAATSA ที่ใช้คว่ำบาตรอิหร่าน เกาหลีเหนือ และรัสเซีย ซึ่งไม่กี่วันที่ผ่านมา ตุรกีหวังจะกลับเข้าโครงการ F-35 อีกครั้ง ดังที่ผมได้นำเรียนรายละเอียดให้ท่านผู้ชมไปในคลิปก่อน โดยคาดว่า ชาติที่ตุรกีจะขายระบบ S-400 ให้ได้ ได้แก่กาตาร์ ปากีสถาน และอาเซอร์ไบจาน ซึ่งมีความสัมพันธ์ทางทหารและยุทธศาสตร์ที่แน่นแฟ้นกับตุรกี นอกจากนี้ครับ ประเทศต่างๆ เช่นเบลารุส และแอลจีเรีย ซึ่งสนใจเทคโนโลยีป้องกันประเทศของรัสเซียอยู่แล้ว ก็อาจแสดงความสนใจเช่นกัน โดยประเทศเหล่านี้อาจมองว่าระบบ S-400 น่าดึงดูดใจด้วยความสามารถชั้นสูง และมองว่าเป็นหนทางที่จะเสริมความแข็งแกร่งให้กับเครือข่ายป้องกันภัยทางอากาศ โดยเฉพาะในภูมิภาคที่มีความท้าทายด้านความปลอดภัยที่ซับซ้อน แต่ดูเหมือนการขายระบบ S-400 ออกไป ยังไม่เพียงพอครับ ที่สหรัฐอเมริกาจะขาย F-35 ให้กับตุรกีครับท่านผู้ชม เนื่องจากตุรกีมีโครงข่ายระบบสื่อสารแบบ 5G กับจีนจากบริษัทหัวเว่ยอยู่ทั่วประเทศ ซึ่งสหรัฐอเมริกามองครับว่ามันมีความเสี่ยงที่เทคโนโลยีทางทหารจะรั่วไหล โดยมีความกังวลว่าในฮาร์ดแวร์ของหัวเว่ยอาจมีซอฟต์แวร์อื่นหรือ black software ซ่อนอยู่ ที่สามารถแฮกเครือข่ายทั้งของรัฐบาลและเอกชนได้ ซึ่งการยกเลิกดีลการขาย F-35 จากเหตุผลการใช้เครือข่าย 5G จากจีน เคยถูกทำมาแล้วครับ ต่อกรณีของสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์แต่หลักๆแอดมินมองว่า การเอ็นเอียงเข้าหันหากลุ่มบิดของตุรกี เป็นสาเหตุหลักที่สหรัฐอเมริกาไม่ยอมขาย F-35 ให้ เนื่องจากอังกฤษก็เป็นอีกชาติครับ ที่ใช้โครงข่าย 5G จากหัวเว่ยตั้งแต่ปีพ.ศ. 2563 อังกฤษสั่งรื้อถอนระบบ 5G จากหัวเว่ยออกไปภายในปีพ.ศ. 2570 ซึ่งถึงแม้ว่าอังกฤษยังมีโครงข่ายโทรคมนาคมจากจีนดังกล่าวอยู่ แต่พวกเขาก็มีเครื่องบินแบบ F-35B ประจำการบนเรือบรรทุกเครื่องบินของพวกเขา โดยอังกฤษมีเป้าหมายจะมีจำนวนเครื่องบินรบแบบ F-35 จำนวน 138 เครื่อง โดยในปีนี้ พวกเขาเพิ่งรับมอบ F-35 ลำที่ 35 อย่างไรก็ตาม หลายฝ่ายยังมีความคลางแคลงใจครับว่าเครื่องบินรบแบบ F-35 มันคือเครื่องบินรบสุดยอดเทคโนโลยีในสนามรบจริงหรือเปล่า โดยเฉพาะการรบในยูเครนและรัสเซียที่ต่างฝ่าย ต่างจ้องที่จะโจมตีสนามบินของซึ่งกันและกัน ซึ่งก็มีการเอาเครื่องบินรบแบบ Gripen EF มาวัดความสามารถครับว่า มันสามารถ take off และ landing บนรันเวย์ถนนหลวงที่ใช้เป็นรันเวย์ชั่วคราวได้ ซึ่งคำว่ารันเวย์ชั่วคราวบนท้องถนน ไต้หวันก็เคยเอาเครื่องบินรบแบบ F-16 มา take off และ landing บนถนนได้เหมือนกัน ซึ่งคำว่าถนนทั่วไปที่เอามาใช้ทำรันเวย์นั้นครับ แนวคิดนี้ หลายชาติเคยนำเอามาใช้แม้แต่มิก 29 ของยูเครน ก่อนสงครามและระหว่างสงคราม ก็เคยมีภาพการ take off และ landing ของเครื่องมิก 29 ในยูเครนมาแล้ว ล่าสุดครับ เมื่อวันที่ 4 กันยายนได้มีการเผยแพร่ภาพคลิปวิดีโอเครื่องบินรบยุคที่ 5 แบบ F-35A Take off และ Landing บนรันเวย์ถนนหลวงครับท่านผู้ชม โดยในการซ้อมรบทางอากาศที่ชื่อบาน่า 2024 ในฟินแลนด์ ประเทศที่เพิ่งจะเข้าร่วมเป็นชาติสมาชิก NATO เมื่อปีพ.ศ. 2566 หรือปีที่แล้ว เนื่องจากแรงผลักดันจากการเข้ารุกรานยูเครนของรัสเซีย แม้ว่าในอดีตพวกเขาจะวางตัวเป็นกลางก็ตาม โดยเครื่อง F-35A ที่ผลิตจากสหรัฐอเมริกา ประจำการกับฝูงบินรบที่ 48 ของกองทัพอากาศอังกฤษจำนวน 2 ลำได้ทำการ landing บนถนนหลวงในฟินแลนด์เป็นครั้งแรกได้สำเร็จ นั่นถือเป็นสารส่งไปยังทั่วโลกครับว่า มันคือเครื่องบินรบยุคที่ 5 ลำแรกของโลกที่มีความยืดหยุ่น สามารถปรับเปลี่ยนที่ตั้งได้ตามสถานการณ์ โดยฟินแลนด์นั้นครับ หลังจากเข้าร่วมชาติสมาชิก NATO พวกเขามีความเสี่ยงที่จะถูกคุกคามจากรัสเซีย ด้วยพรมแดนติดกับรัสเซียยาวกว่า 1,300 กิโลเมตร ฟินแลนด์จึงมีส่วนสนับสนุน NATO อย่างมากในหลาย ๆ ด้าน ทั้งในด้านภูมิศาสตร์และศักยภาพ ไปจนถึงความเชี่ยวชาญด้านการป้องกันประเทศที่มีอากาศหนาวตลอดปี ที่จะส่งผลต่อการป้องกันในอาร์กติก รัสเซียพยายามส่งผู้อพยพข้ามพรมแดนเข้าฟินแลนด์ แต่สิ่งนั้นก็ถูกปิดกั้น ปัจจุบันมีชาวรัสเซียในฟินแลนด์ประมาณ 100,000 คน ซึ่งความพยายามดังกล่าวก็คล้ายๆกับพื้นที่ในดอนบาสของยูเครนนั่นแหละครับ และเนื่องจากสงครามกับยูเครนของรัสเซีย ฟินแลนด์จึงตัดความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจเกือบทั้งหมดกับรัสเซีย และไม่มีการเจรจาทางการเมืองระหว่างทั้งสองประเทศ ตราบใดที่รัสเซียยังคงทำสงครามกับยูเครนอยู่ ซึ่งการลงจอดบนถนนของเครื่อง F-35 ในครั้งนี้ มันบ่งบอกครับว่า NATO พร้อมส่งเครื่องบินรบเข้าป้องกันฟินแลนด์ หากรัสเซียต้องการรุกรานก็ต้องคิดหนักหน่อยครับท่านผู้ชม และนั่นก็คือข่าวสารและสาระ ที่นำมาฝากท่านผู้ชมครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ด้วยครับ ขอบคุณครับ